สวัสดีค่ะ อูนะคะกนกวรรณว่องวิทยาค่ะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็ในช่วงนี้อีกประมาณ 2-3 เดือนนะคะธีมใหม่ก็คือการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา อัตราเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็ยารักษาโควิด -19 ที่เราจะต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับคลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก MEM Capital Partner ค่ะ เพจที่ให้ความรู้และก็เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการลงทุนในตลาด Forex ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ ประเด็นที่ 1 เลยก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ตอนนี้ทั่วโลกยอดสะสมอยู่ที่ 26 ล้านรายแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลขการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบเป็นชันๆเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ว่าเริ่มนิ่งเริ่มเป็นแฟลตละ แล้วก็มันก็เป็นทิศทางบวก เพราะว่า หลายๆประเทศเนี่ยก็อนุญาตให้เป็น fast track สำหรับการ คิดค้นวัคซีนโควิด -19 มันก็เลยเป็นปัจจัยบวกให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้อันต่อไปนะคะก็คือตัวเลข inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อนะคะที่ของหลายๆประเทศเนี่ยก็ส่งสัญญาณปรับเพิ่มขึ้น เมื่ออัตราเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็อันนี้เลย ประเด็นความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Brexit ที่พูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น อันนี้ก็ทำให้สกุลเงินเจแปนเนี่ยผันผวนในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็สุดท้ายก็มีการเลือกตั้งใช่ไหมคะในอีกกี่เดือนนะ อีก 2 เดือนข้างหน้านะคะ วันที่ 3 พฤศจิกายนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ เราก็ต้องมาติดตามกันค่ะว่าช่วงนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เขาจะเรียกคะแนนเสียงยังไงนะคะเมื่อพูดถึงญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เราก็มาดูหน้านี้กัน อันนี้เนี่ยเป็นภาพของงบดุลของญี่ปุ่น ตั้งแต่นายชินโซอาเบะเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีนโยบายอาเบโนมิกที่จะมาปรับแก้ไขอัตราเงินฝืดของประเทศญี่ปุ่นให้มันฟื้นเป็นอัตราเงินเฟ้อ โดยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเพิ่มงบดุลค่ะ จากที่เขา เข้ามาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยงบดุลอยู่ประมาณนี้ปรับเพิ่มขึ้น ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอยู่ไปที่ 120% ก็เลยไม่แปลกนะว่าคุณจะเห็นเงินเจแปนเยนเนี่ยปรับตัวอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่อง ทีนี้มาดูตรงนี้กัน เมื่อเพิ่มงบดุลมันก็ส่งผลให้สกุลเงินเจแปนเนี่ยอ่อนค่า ตั้งแต่เขาเริ่มบอกว่าจะใช้นโยบายอาเบโนมิกเนี่ยก็ทำให้สกุลเงินเจแปนเนี่ยอ่อนค่าเรื่อยๆ อ่อนค่าทำไมชี้ขึ้น เพราะว่ากราฟเนี่ยมันเป็นดอลลาร์เทียบเจแปน ดอลลาร์มันอยู่ข้างหน้าเจแปนอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะ ค่าเงิน เจแปนเนี่ยอ่อนค่า โอ้โหอ่อนเยอะเลยนะแล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งมาช่วงที่ US ดอลลาร์เขาอ่อนค่าเลยทำให้กราฟมันเอียงเป็นแบบนี้ซึ่งการปรับเพิ่มงบดุลแบบนี้ค่ะมันเป็นการทำให้สกุลเงินเนี่ยอ่อนค่าโดยอัตโนมัติแล้วก็เราก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่นายชินโซอาเบะเนี่ยเขาลาออกไปแล้ว คนใหม่ที่จะขึ้นมาเนี่ยก็คงยังอยู่ในพรรคของเขาเนี่ยแล้วเขาจะคงนโยบายอาเบโนมิกต่อไปไหมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงซึ่งมันก็จะส่งผลให้สกุลเงิน Japan เยนแน่นอนนะคะแต่ทีนี้พูดถึง Japan อ่อนค่าแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาพูดถึงปัจจัย ด้านพื้นฐานกันดีกว่าว่าทำไมในช่วงนี้ญี่ปุ่นถึงอ่อนค่านะคะ มาดูอันนี้กันตัวเลข ที่เคยบอกไปแล้วก็คือตัวเลข PMI ตัวเลขชี้นำเศรษฐกิจมันต้องเกินอะไรนะเกิน 50 ถึงจะดีแต่คุณจะเห็นว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาล่าสุดก็ยังอยู่ในระดับ 40 อยู่ดีใช่ไหมคะเมื่ออยู่ในระดับแบบนี้เนี่ยค่าเงิน Japan ก็มีทิศทางที่จะอ่อนค่าในอนาคตแล้วก็ถ้าเรามาดูอัตราเงินเฟ้อกับ อัตราดอกเบี้ยก็จะเห็นว่าทั้ง2อันของญี่ปุ่นก็อยู่ในระดับต่ำเมื่ออยู่ในระดับต่ำแบบนี้ค่ะทำให้ภาพรวมเนี่ยสกุลเงิน Japan เยนเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ยังจะอ่อนค่าไปอีก หลายเดือนในอนาคตนะคะแต่ว่าทำไมช่วงนี้กราฟดอลลาร์เทียบ Japan ถึงเอียงลงเอียงลงเอียงลงเพราะว่าช่วงนี้ดอลลาร์มันอ่อนค่ากว่า Japan นะคะก็เลยปรับลงแต่ว่าถ้าเราพูดถึงในภาพกว้างๆเนี่ยก็มองว่า Japan อ่อนมากกว่านะคะทีนี้มาดูสหรัฐบ้างเพราะเมื่อกี้พูดถึงดอลลาร์เทียบ Japan ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวดอลลาร์เนี่ย 6 เดือนที่ผ่านมาก็ปรับตัวอ่อนค่าลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ US Dollar Index ก็ไปแตะที่ระดับ 92 แต่ว่าคุณจะเห็นว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยด้านภาคการผลิตของเขาหรือว่า Manufacturing PMI เนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยคือมันก็เกิน 50 อ่ะเกินมาเยอะแล้วก็ทำไฮในหลายๆเดือนก็เป็นทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและถ้าเราไปดูตรงนี้อีกมาดูเรื่องเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยก็จะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นแต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราก็เห็นเฟดออกมาพูดใช่ไหมคะว่าถึงแม้ว่าเงินเฟ้อเขาจะเกิน 2% เขาก็จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าเขาใช้มาตรการยืดหยุ่นมากขึ้น คือจะบอกว่าโดยปกติเนี่ยค่ะทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้เกณฑ์ที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยเมื่ออัตราเงินเฟ้อไปแตะที่ 2% ซึ่งสหรัฐก็เป็นแบบนั้นมาเสมอเงินเฟ้อแตะ 2% ปุ๊บ ในการประชุม FOMC ครั้งต่อไปก็จะมีแนวโน้มที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนแต่ครั้งนี้ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้เนี่ยจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อเห็นไหมคะเริ่มปรับขึ้นแล้วนะเริ่มปรับแต่ว่ายังไม่ถึง2แต่สิ่งที่เฟดออกมาพูดก็คืออะไรบอกว่าถึงแม้ว่าจะถึง2ก็จะเฉลี่ยเอาว่า โดยจะใช้ค่าเฉลี่ยว่าถ้าเกิน2เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีพิจารณาอีกทีว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหมเลยทำให้ นักลงทุนคาดการณ์ว่า สหรัฐเองก็คงจะคงอัตราดอกเบี้ยไปอีกสักระยะหนึ่ง มันก็เลยทำให้เป็นภาพรวมที่ดีของตลาดหุ้นก็เลยทำให้หุ้นอเมริกาปรับขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงหุ้นอเมริกาปรับขึ้นก็แปลว่าปัจจัยพื้นฐานเขาดีเนาะ ส่วน ค่าเงินก็จะส่งผลให้ค่าเงินในช่วงนี้มีโอกาส rebound ขึ้นมาได้สำหรับ US ดอลลาร์นะคะ มาดูตัวเลขของสหรัฐที่ประกาศสัปดาห์ที่แล้วที่หลายๆ คนสนใจแล้วก็ทำให้ราคาทองคำผันผวนน่าดูก็คือ non farm payroll ซึ่งเห็นว่า non farm payroll ที่ออกมาในรอบนี้ก็ปรับลดลงนะคะ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยแปลกใจอันเนี้ยพูดตามตรง เพราะว่าอเมริกาในช่วงเดือนก่อนเนี่ย เพราะอันนี้เป็นตัวเลขเดือนก่อนใช่ไหมตัวเลขเดือนก่อนก็อเมริกาก็ประสบวิกฤตโควิด -19 ใช่ไหมคะที่มีคนติดเชื้อเยอะก็เลยทำให้แรงงานที่เขามีงานทำเนี่ย เขาก็ปรับลดชั่วโมงการทำงานลง หรือว่าปรับลดค่าแรงลงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็นภาพนี้ขึ้นมา ทีนี้คุณต้องไปโฟกัสเรื่องอะไร คุณต้องไปโฟกัสตัวเลขโน่น Manufacturing PMI Service PMI ของเขา ค่าแรงรายชั่วโมงของเขา แล้วก็มาดูเรื่องอัตราเงินเฟ้อว่ามันจะปรับขึ้นแค่ไหน อัตราเงินเฟ้อตัวเลขที่เห็นง่ายสุดก็คืออะไร ตัวเลข CPI กับ Core CPI ไงคะ ก็อันนี้ก็ต้องไปติดตามตัวเลขนี้จะประกาศในสัปดาห์ถัดไปนะคะอ่ะมาดูต่อแรกมาดูต่อไปนะคะ ในอีก 2 เดือนข้างหน้าใช่ไหมคะ จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐใช่ไหมคนปัจจุบันประธานาธิบดีทรัมป์ใช่ไหมเขาก็ออกมาบอกว่า ก่อนที่เขาจะได้รับเลือกตั้งเขาบอกว่าเขาจะทำให้ดุลการค้าของสหรัฐเป็นบวกมากขึ้น แต่ดูตั้งแต่เขาได้รับตำแหน่ง ตรงนี้ประมาณนี้เขาได้รับตำแหน่ง January ปี 2017 จนถึงตอนนี้เป็นไงคะ ดุลการค้าของสหรัฐไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเลย มีแนวโน้มที่จะติดลบหนักกว่าเดิมด้วย อันนี้เราก็ต้องมาติดตามว่าข้อตกลง trade war ระหว่างสหรัฐกับจีนจะมีทิศทางเป็นยังไง มันจะเพิ่มคะแนนเสียงให้โดนัลด์ทรัมป์ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่น้อย ดุลการค้า เรียกว่า trade balance trade balance ก็คือการที่เรานำสินค้าไปซื้อขายกัน เรียกว่าการนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะ เขาจะคิดเฉพาะแค่สินค้าเท่านั้น แล้วถ้าสมมุติว่าเกินดุลเขาเรียกว่า ได้กำไร แต่ถ้าขาดดุลก็เรียกว่าขาดทุนนั่นแหละค่ะ จะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยขาดทุนในเรื่องการนำเข้าส่งออกสินค้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันแค่เป็น part หนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันจะมีดุลบริการดุลรายได้ดุลอะไรอย่างเงี้ยไปเพิ่มเติมอีก ซึ่งไปหาอ่านได้นะคะใน Forex War เล่ม 2 เราพูดเอาไว้ในเรื่องดุลการค้าเรื่องนั้น เมื่อพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์อันนี้คือคะแนนเสียงล่าสุดสัปดาห์นี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหห่างกันหลายเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าพอยิ่งใกล้เข้ามายิ่งใกล้เข้ามา เห็นไหมคะว่า gap ยิ่งน้อยลงน้อยลงตอนนี้เราดูไม่ออกเลยว่าเอ๊ะใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนะคะ อันนี้ก็ต้องมาติดตามแหละบอกไม่ได้เพราะมันเป็นอนาคตเนาะ อันนี้ก็เอาไว้ให้ดูกันนะคะ มาที่ฝั่งยุโรปกันบ้างค่ะ ฝั่งยูโรโซนนะคะ ตัวเลขที่ชี้นำเศรษฐกิจ ชี้นำภาวะเศรษฐกิจก็คืออะไร PMI ไม่ว่าจะเป็น Service PMI Manufacturing PMI ก็จะเห็นว่าฝั่งยุโรปเองก็ปรับเพิ่มขึ้นเกิน 50 ใช่ไหมคะ ก็เป็นทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่จะฟื้นตัวเต็มที่ตัวเลขที่จะส่งชัดเจนก็คือตัวเลขอัตราเงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ย จะเห็นว่าทั้ง 2 อันของยุโรปยังอยู่ในระดับต่ำ ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อฝั่งอเมริกาสูงขึ้น เงินเฟ้อฝั่งเอเชียสูงขึ้น ฝั่งยุโรปสูงขึ้น 3 ตัวนี้สูงขึ้นเท่ากับทั่วโลกเศรษฐกิจทั่วโลกปรับเพิ่มขึ้น ดีขึ้น ฟื้นตัวขึ้น เท่ากับสินค้าโภคภัณฑ์ฝั่งพลังงานจะกลับมา แล้วตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ปรับลดลงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราเห็นสัญญาณอัตราเงินเฟ้อที่ทั้ง 3 ซีกโลกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณการมาของน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เป็น ทริคเล็กๆที่บอกเอาไว้สำหรับใครที่สนใจในการเทรดน้ำมันเนาะแต่ว่าฝั่งยุโรปเองเนาะก็มีปัจจัยการเมืองเข้ามาใช่ไหมคะ ก็คือเรื่อง Brexit ที่เราต้องมาดูอะว่า UK จะออกจากสหภาพยุโรปในแบบไหน จะแบบมีดีลแบบไหนหรือว่า no deal อันนี้ก็ต้องมาติดตามเป็นระยะนะคะ ซึ่งส่งผลให้สกุลเงินยูโรกับเงินปอนด์เนี่ยผันผวนในช่วง 2-3 เดือนที่จะถึงนี้แน่นอนนะคะทำไมถึงบอกว่าสกุลเงินยูโรกับเงินปอนด์ในช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างผันผวน อันนี้เนี่ยเป็นกราฟ indicator ที่เอามารวมทั้งหมดนะเป็นปัจจัยพื้นฐานมา เอามาให้ดูว่าในช่วงนี้ก็คือช่วงก่อนที่เกิดโควิด จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงเกิดโควิด ทุกอย่างก็ร่วงลงมา ผ่านไป 1 2 3 4 5 เดือนที่ 5 จะเห็นว่า แต่ละประเทศในกลุ่มยุโรปเนี่ยก็ค่อยปรับฟื้นขึ้นฟื้นขึ้น แต่มาโฟกัสตรงนี้จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นเส้นตรง เมื่อเป็นเส้นตรงเรียกว่า sideway นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยในช่วงนี้ยูโรกับปอนด์จึงผันผวน เมื่อกี้พูดญี่ปุ่น พูดอเมริกา พูดยุโรปไปแล้วใช่ไหมคะ มาถึงทองคำกันดีกว่า ในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็ไม่สามารถยืนเหนือ 2,000 ได้ ถูกเทขายลงมา ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำถูกเทขายก็ 1 US ดอลลาร์เริ่ม rebound แข็งค่าขึ้นใช่ไหมคะ 2 อัตราผลตอบแทนรายปีของทองคำที่มันเกิน 30% ต่อปีเนี่ย เมื่อเป็นสัญญาณเนี่ย นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็เทขายทำกำไรก่อน แล้วก็หาจังหวะซื้อ buy ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ก็เลยทำให้ช่วงนี้ถูกทองคำเองก็ถูกเทขายลงมาเป็นระยะนะคะ แล้วก็ถ้าเรามาดูสัญญาณฟิวเจอร์เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย นักลงทุนก็เริ่มส่งสัญญาณที่จะเป็นการเทขายทองคำเห็นไหมคะที่เส้นสีเหลืองเป็นเส้นที่โค้งลงก็แปลว่าสัญญาณ short เริ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นทิศทางของทองคำในช่วงนี้มีทองคำก็ต้องเป็นแร่เงินแร่เงินก็เป็นโลหะมีค่าซึ่งมีค่าน้อยกว่าทองคำแหละแต่ว่ามีทิศทางเดียวกันก็คือจะเห็นว่าสัญญาณการ short เนี่ยเริ่มมาแล้วดังนั้นช่วงนี้ถ้าใครเทรดทั้งทองคำแล้วก็แร่เงินเนี่ยมองว่าอาจจะต้องวางแผนให้รอบคอบนะคะทำไมถึงบอกว่าราคาทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าสัญญาณฟิวเจอร์ก็มีการเทขายลงมาทีนี้มาดูอีกอันนึงปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับลงไป ต่อก็คืออันนี้เห็นไหมว่า US ดอลลาร์เนี่ยพอมาแตะที่ 92 ก็ปรับขึ้นไปอีกเลยมองว่ามันอาจจะอยู่ในกรอบนี้อยู่ 92 94 อยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เนี่ยหลุด 92 ลงมาเนี่ยก็ราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะคะแต่ว่าถ้ายังอยู่ในช่วงนี้ก็คงยังจะเห็นเป็นแนวโน้มขาลงต่อนะคะอันนี้ก็ต้องไปติดตามกันนะคะเรื่องทองคำอย่าลืมข่าวประจำสัปดาห์นะคะ GDP ของญี่ปุ่น GDP ของ UK นะคะแล้วก็การประกาศอัตราดอกเบี้ยของฝั่งยุโรปด้วยซึ่งสำคัญแน่นอนส่วนวันจันทร์กราฟคงไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เพราะว่าเป็นวันแรงงานนะคะเอาล่ะมาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กันค่ะคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ค่ะเมื่อพูดถึง Japan บอกว่าเฮ้ย Japan เนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่าไม่ว่าจะเป็นนโยบาย อาเบโนมิกไม่ว่าจะเป็นภาพรวมเศรษฐกิจปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมคะที่ส่งผลกระทบ ก็เลยมาดูคู่นี้กันค่ะคู่แรกก็คือ ปอนด์เทียบ Japan ถึงแม้ว่าสกุลเงินปอนด์จะเกี่ยวเนื่องกับ Brexit ใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็อีกเดือนธันวาโน่นก็เลยมองว่าภาพรวมเนี่ยเงินปอนด์ก็มีทิศทางที่จะแข็งค่ามากกว่าเงิน Japan มองว่าในสัปดาห์นี้นะคะถ้าคู่นี้สามารถยืนเหนือ140 ขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสไปที่ 145 นะคะค่อยๆเก็บเป็นระยะไปค่ะสำหรับ Japan สำหรับปอนด์เทียบ Japan นะคะมาดูคู่ต่อไปคู่นี้ก็คือดอลลาร์เทียบ Japan จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Japan ก็อ่อนค่าอย่างหนักเลยนะคะแล้วพอมาถึงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย US ดอลลาร์เขา rebound ขึ้นมาใช่ไหมคะเลยเห็นแนวโน้มว่ามีการปรับขึ้นอย่างชัดเจนเลยมองว่าถ้าราคาเนี่ยสามารถยืน 107 ได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไป 108 แล้วก็ถ้ายืนได้ก็ไปไกลเลยค่ะ 110 นะคะสำหรับ US เทียบ Japan เนาะแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสมาที่นี่เลยค่ะ 104.5 มาดูคู่นี้กันค่ะคู่ ออสเตรเลียเทียบแคนาดานะคะราคาก็อยู่ในกรอบอยู่เนาะระหว่าง 0.965 กับ 0.943 นะมองว่าถ้าสามารถหลุด 0.943 ลงมาได้ก็มาที่ 0.927 แล้วก็ถ้าหลุดลงมาอีกก็ลงมาต่ำเลยค่ะ 0.904 นะคะสำหรับออสเตรเลียเทียบแคนาดา มาดูคู่สุดท้ายนะคะสำหรับราคาทองคำค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถยืนเหนือ 2,000 ได้เห็นไหมคะไม่ยืนเหนือไม่ได้ก็โดนกดลงมาเลย ตอนราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1932 นะ มองว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสมาแตะที่ 1,900 ได้ ถ้าหลุด 1,900 เนี่ยก็คงไปที่แนวรับต่อไป แต่ว่าถ้าไม่หลุดก็คงเด้งอยู่ในกรอบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ ตัวที่ส่งผลกระทบให้ทองคำผันผวน ก็ต้องติดตามแล้วก็วางแผนให้ดี ๆสำหรับราคาทองคำสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มันก็มีปัจจัยทั้งปัจจัยบวก แล้วก็ปัจจัยลบผสมผสมกันเนาะยังไงก็วางแผนให้รัดกุม วางแผนให้รอบคอบนะคะ แล้วก็แน่นอนตลาด Forex มันมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นสิ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงของคุณได้คืออะไร ความรู้นะคะ แล้วก็ทุกออเดอร์ของคุณต้องมี stop loss นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ